ยายหอมเอา บรรยากาศทงนาป่าข้าวมาฝากพี่ฝากน้องเนาะบ้านหลังทงเนาะโอ้มีความสุขเด้อพี่น้องอยู่ติดทงเนาะ มีป่า บวบเอ้าน้ำหลายจนได้เป่งบ่พี่น้อง แล้วก็ บรรยากาศสวยงาม ริมรั้วนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นรั้วไว้เนาะเพิ่นก็ปลูกนั่นปลูกเนาะบรรยากาศ ผู้ใดมักมาอยู่เนาะริมรั้วเป็นบรรยากาศ ดีๆนะคะ สำหรับคนที่อยู่เงียบๆเนาะ บางเทื่อก็จะมี คนผ่านมาแหน่เนาะจังหวะใดที่ เฮ็ดนาก็จะหลายแต่ว่าหว่านข้าวแล้วดำนาแล้ว ต้องเงียบแหน่จักหน่อยนะ นี่ ตรงนี้ก็เป็น ป่าเก็บเห็ดเนาะฝั่งตรงข้ามนะคะฝั่งตรงข้ามรั้วทุ่งนานี่ก็จะเป็นป่าเห็ดตีนบ้านเฮาเอาง่ายเนาะพี่น้องเข้าไปในหมู่บ้าน อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเนาะมีฟาร์มนะคะฟาร์มแล้วก็จะ หน้าเถียงนาเถียงนานะคะ เมื่อกี้เขาปลูกแตง หน้าเพิ่นปลูกแตงไทย อยู่เขาเจ้าไปจ้างมาเฮ็ดเนาะ ผู้เฒ่าขยันพี่น้อง เฮ็ดมาแต่น้อยเฒ่าใหญ่ก็เฮ็ดของเพิ่นอยู่อายุ80ละ เพิ่นขยันขยันเพิ่นเตะเตะโอ้เพิ่นเก่ง ก็ครึ้มเนาะพี่น้องมื้อนี้เอา เวลาจัก5-6กันเนาะเพื่อ วิดีโอแหน่เนาะ เขาก็ทำ8 นาทีนะคะแต่เมื่อกี้มีเสียงเพลงเราอยากจะถ่ายทอดมาก บรรยากาศดีๆมาฝากพี่น้อง ลมพัด ย่างเลาะเลาะเลาะไปบ่พี่น้องย่างเลาะเลาะไปจะข้าวก่อน ไปลงไปลงเรื่อยๆ เดินเลาะทุ่งพี่น้องเดินเลาะทุ่งพี่น้อง นี่เป็นถนนเด้อทางเป็นเขาเนาะ ชีวิตจั่งซี้แหละมันมีความสุขบ้าน เสียงเนาะ ส่งน้องหอมเพื่อนนี่โอ้ยแตกรถสวนกัน เนาะ เนี่ย เข้าท่ามากเลย อยากอยู่ยังไงก็อยู่ไม่มีใครมาอะไรกับเราเนาะ ธรรมชาติเนาะ ธรรมบำบัด ธรรมชาติบำบัดมาฝากพี่น้องดีกว่าเนาะนะคะ บางเทื่ออยู่นำวิวนำสิ่งรอบตัวสวยๆงามเนาะนะคะ กับบรรยากาศท้องในท้องนะคะเดี๋ยวส่องมาก่อนเด้อ มีน้ำไหม มีพอเจียๆเนาะเลี้ยงชีวิตได้อยู่ดอกหอดออกดอกออกละนะคะ หอดยามก็พอดี อีก1 เดือนข้างหน้าเดือนตุลาคม สิออกเม็ดออกผลออกหมากม่านลูกออกทองค่ะได้ทอง กลม กลมแล้วเนาะนะคะ กลมแล้วต่อไปก็คือ ตอนแรกต้นข้าวเขาจะต้นแบนๆเด้พี่น้องนะคะพอเดือนตุลาจะเป็นออกพรรษาเริ่มกลมนะคะ เริ่มตั้งท้องบ่าออกพรรษาเริ่มตั้งท้องค่ะ ช่วงนี้ก็ตั้งเข้าสู่เครื่องหนาวฝนนะคะ ให้พี่น้องรักษาสุขภาพดีๆเด้อนะคะ บรรยากาศ เอานกมาฮ้องให้พี่น้องเขาได้บัดที่ถ่ายคลิปไว้ ไป บ้านหาข้าวกินปลานะคะ เสียงนก เอานกมาฝาก เสียงนกมาฝาก เนี่ยมันอยู่ต้นไม้เนี่ยใกล้ๆเนี่ย เอาปลาเขามาฝากพี่น้องเอาจากที่เนาะนะคะ อีกแค่20 วิก็ลงเนาะนะคะ ขอบคุณมากมายเนาะอีก20 วิก็จะปิด วิดีโอแล้วก็เอาอัปโหลดลงให้พี่น้องรับชมเนาะ ปุ๋ยล่ำจนได้ขายพี่น้อง ต้นซ้ำสานี่ตั้งแต่แม่เพิ่นยังอยู่เนาะ ตะกี้บ่มีเฮือนหลังนี้ เพิ่นมาซื้อบ่เนาะ น่าจะเพิ่นมาซื้อนะตะกี้ เพิ่นเข้ามาง่ายอยู่เดะนะเพิ่นน่าจะมาซื้อเรือนหลังนี้ หมดหมดแม่ไปก็คือ เพิ่นซื้อคันล่ะพี่น้อง เพิ่นคนซุมื้อบางคนเพิ่นก็บ่นาบ่เป็นเนาะคือลูกหอมนี่ล่ะเพิ่นก็เฮ็ดนาบ่เป็นเนาะเพิ่นก็ เฮ็ดอย่างอื่นอาจจะซื้อหรือหยังก็เนาะนะคะมันเป็นอนาคตเรา บางคนเขาก็อาจจะหาเงินโดย นะคะบ่จำเป็นเฮ็ดนาเนาะ หลายอย่างนะคะชีวิตเราเนาะ บางครั้ง นั่นล่ะตามนั้นนะคะ คนก็มีความสุขในแบบของเขานะคะพอกินพอใช้พออยู่ก็เอาเนาะ เอาเรื่องเนาะพี่น้อง อัปเดตข่าวเนาะเรื่องทองนำแน่นะคะเงินหมื่นเนาะ อัปเดตเงินหมื่นนะคะมีบัตรประชาชนเนาะ บัตรพิการเนาะ คนพิการเนาะจะได้รับโอนเงิน25นะคะ ข่าวมาแล้วเนาะ มาเว้าแล้วเนาะว่า โอนนะคะ ถึง3 ยุ่งยุ่งยุ่งพอดี วาระเรื่องน้ำท่วมเนาะ แม่เขาภารกิจหลายอย่างเนาะ เขาคือว่าล่ะ มันคนก็ในทำงานมันต้องแบ่งรัฐมนตรีไปจุดนั้นจุดนี้ นี่นั่น แล้วก็ เนาะ คือสิยากเพราะเขา เฮาในเฮานี่ เฮานั่งเบิ่ง เฮา เอ๊ะ ไม่แจกเลย แจกเลย แจกเลย เรา บางทีเขาก็ทำโน่นทำเอกสารยังอันนั้นอันนี้เนาะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เนาะ เพียงเขาแล้วขออนุญาตวิดีโอเลยเนาะนะคะ ท่านทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ ใครที่ใช้ดิจิทัล ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เข้า